มาเด้อ หาข้าวมากินละกัน ก็บ้านฝนตกจัง สวัสดีครับ กินข้าวค่ำวันนี้ได้อะไรกินน้อนะครับ ผมได้ต้มหมี่ใส่ผักหวานนะครับ แล้วก็มีปลาย่างนะครับ หมี่โคราช แถวบ้านผมนะครับ กินแบบนี้ ขาดอย่างเดียวไข่มดแดงนะครับ ต้องมีไข่มดแดงด้า แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีนะครับ แก้ขัดไปก่อนเนาะนะครับ รสชาติแกงผักหวานทั่วไปนะครับ ใส่ปลาร้านิดนึงนะครับ ใครไม่กินปลาร้าก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ อ่ะ มาเด้อ มากินข้าวค่ำละกันนะครับ ได้อะไรกินน้อ ทางนู้นฝนตกไหมครับ ทางนี้ไม่ตก คือกัน คือเก่า ไม่ตกครับ มีแรง ซดน้ำร้อนๆ สมัยเป็นเด็กน้อยนี่ยังชอบนะครับ ผักหวานป่า อันนี้ผักหวานปลูกดอก ไม่น่าใช่ผักหวานป่า มาเด้อครับ ของอร่อยโคราช หมี่โคราช ผักหวาน ปลาย่างนี่ถึงปีอะนะ <laughs> ใส่ตู้เย็นใหม่ เป็นปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนย่าง หอมครับ ต้มใส่นี่เนี่ยหอม ปลาช่อน อร่อยแท้ๆ แกเอ้ย คิดถึงกันดึงไม้ ต้มหมี่ใส่แกงผักหวานนี่ คนไกลบ้าน มาเด้อ หาข้าวมากินละกันครับ เลิกงานมาจักจะกินอะไร แวะตลาด เห็นผักหวาน ก็เลยซื้อมาต้ม มีหมี่อยู่ มีปลาย่างพอดีเลย มีอะไรก็กินอันนั้นเนาะ แต่กลับมาอยู่บ้านนี่เจริญอาหารแท้ๆ อยู่นู่นกินเดิ่งไม่กินเดิ่งนะครับ มาบ้านเองนี่ กินข้าวกับปลาร้ายังอร่อย น้ำปลาก็อร่อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันอยู่กับใจ ออกจากบ้านไป 12 ปีนะครับ กลับมาในรอบ 12 ปี หมายถึงว่ากลับมาอยู่นะ อยู่แบบจริงจังนะครับ ในรอบ 12 ปี ออกตั้งแต่สมัย ม.6 จบ ม.6 ก็เตลิดเปิดเปิงเลยครับ กลับมาอยู่ล่ะทีนี้ ง่ายๆ ผักหวาน 25 บาท ปลาหาเอง น้ำปลาร้าซื้อมานานแล้ว แล้วก็หมี่กำหนึ่ง 5 บาท อร่อย ปลาช่อนย่าง ปลาช่อนยังมันๆ อยู่เลยเนาะ ขนาดนานแล้วนะ หม้อปีอะ มาเด้อ อร่อยหลาย ผักหวานก็สดดี เชิงใส่พริกหลายเผ็ดเด้ <laughs> อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็มากินข้าวค่ำละกัน วันนี้ไว้เท่านี้เด้อ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ฉันเด้อ